แอฟทักษอรร่วมเฟรมอดีตสามีสงกรานต์อีกครั้งในวันเกิดคุณปู่ไพวงษ์ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตต่างประทับใจทั้งโซเชียล เมื่อนางเอกดังแอฟทักษอรนั้นได้ร่วมเฟรมกับสงกรานต์เตชะณรงค์อีกครั้งหลังหย่า ซึ่งเธอนั้นได้โพสต์แคปชั่นเป็นอีโมจิรูปยิ้มหัวใจและยกมือไหว้ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ดีใจมากที่ได้เห็นคุณแอฟกับคุณสงกรานต์กลับมาร่วมเฟรมกันอีกครั้ง ในฐานะแม่และพ่อของลูก และล่าสุดแอฟทักษอรนั้นก็ได้ร่วมเฟรมกับอดีตสามีสงกรานต์อีกครั้ง ในวันเกิดของคุณปู่ไพวงษ์โดยหนุ่มสงกรานต์นั้นได้โพสต์ภาพอดีตภรรยา ขณะร่วมเฟรมตระกูลเตชะณรงค์พร้อมกับระบุข้อความว่า Dad's Birthday ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ของขวัญที่มีค่าที่สุดในวันเกิดปีนี้ของคุณปู่คือลูกหลานพร้อมหน้า มีสะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็กร่วมเฟรมด้วย เชื่อว่าคุณปู่คงจะมีความสุขที่ได้เห็นภาพนี้ เอฟ ซี อย่างเราก็ยังดีใจด้วย สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณปู่ ขอให้คุณปู่สุขภาพแข็งแรงค่ะ อบอุ่นมากค่ะ ภาพนี้สุขสันต์วันเกิดคุณปู่ด้วยนะคะ ครอบครัวอบอุ่นมิตรภาพสวยงามเป็นต้น